สวัสดีเด็กๆทางบ้านนะครับ ในวันนี้ครับทิกเกอร์จะมาแสดงโชว์ครับ อ่าเพื่อนเพื่อนเพื่อนตัวใหม่ของทิกเกอร์ครับอ่าจระเข้จอมโหดนี่โอ้ อ่าสวัสดีก่อนทิกเกอร์ทิกเกอร์พาจระเข้สวัสดีอ้าวทิกเกอร์สวัสดีแล้วอ่ะจระเข้สวัสดียัง นี่วันนี้ทิกเกอร์ครับพาเพื่อนใหม่มาแนะนำให้รู้จักครับอ้าว bye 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 ชื่ออะไรครับทิกเกอร์ตัวเนี้ย ชื่อไอเค <laughs> ไอเคชื่อไอเคเหรอเนี่ยจระเข้ชื่อว่าไอเคเออชื่อชื่อเท่ดี อ้าวระวังจระเข้กัดนะทิกเกอร์โอ้อ้าย ตอนนี้เหมือนเหมือนจระเข้จริงๆมากๆครับเป็นแพลอยน้ำนะครับ สวัสดีทิกเกอร์สวัสดีทิกเกอร์อ้าวแบบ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  <laughs> แปรงฟันทิกเกอร์แปรงฟันจระเข้ด้วยแปรงฟัน แปรงฟันหน่อยนี่แปรงฟันจระเข้ <laughs> เดี๋ยวครั้งหน้าครับพ่อโอเล่จะเอามาทำเป็นละครสั้นครับน่าจะสนุกครับเรามีจระเข้จริงๆแล้วตอนนี้ แล้วก็ อ้อไม่ใช่เรามีจระเข้เป็นแพเป็นแพยางครับไม่ใช่ตัวจริงอันนี้ไม่ใช่ตัวจริงพูดผิดครับ เอาไปแสดงเป็นละครไกรทองดีกว่าให้ทิกเกอร์เป็นไกรทองครับไปปราบชาละวันปราบจระเข้ยางตัวนี้แหละดีไหมครับทิกเกอร์
ครับ
อ่าเด็กๆที่อยากดูนะครับคอมเมนต์บอกไว้ด้วยครับอยากให้ทิกเกอร์เป็นชาละวันนะครับเดี๋ยวพ่อโอเล่จะทำละครสั้นให้ดูครับเดี๋ยวทิกเกอร์นะครับจะทำการ อะไรนะจูบจระเข้เหรออาทิกเกอร์จูบจระเข้โชว์ครับ นี่โอ้จระเข้จอมโหดครับโดนทิกเกอร์จูบแล้วครับ ระวังมันกัดนะทิกเกอร์ อ่าคลิปนี้ทิกเกอร์ขอกำลังใจจากพี่ๆนะครับ
พี่ๆครับอย่าลืมกดไลค์และแชร์ทิกเกอร์ด้วยครับ
ใช่แล้วครับกดไลค์กดแชร์ไว้เลยนะครับเดี๋ยวพ่อโอเล่ทำละครสั้นให้ดูครับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วครับอย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งไว้ด้วยนะไปแล้วครับบ๊ายบายโอ้โหจระเข้บ๊ายบายด้วย